สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพงสุขุสุคนค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ซอยเบิงคลิปวิดีโอ ซอยแชร์คลิปวิดีโอ ทั้งช่อง YouTube แล้วก็ทาง Facebook Fanpage เพจดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนค่ะ เห็นย่ำใด ซอยเบิงย่ำนั่น เห็นคลิปใด ซอยแชร์คลิปนั่นนะคะ พี่น้องคะขอบคุณได้หลายค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้มีโมเมนต์แห่งความอบอุ่นแห่งความรัก มาฝากมาต้อนกันค่ะ เป็นความอบอุ่นของครอบครัวบอสโจ แห่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง หลังจากที่ปิดฤดูกาลกับบ่ได้พักได้เซาคือว่าเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามีงานมินิคอนเสิร์ตต่อเนื่องกับพาลูกๆพาทีมงานมินิคอนเสิร์ตทัวร์คอนเสิร์ตพี่น้อง แรมเดือนเด้เป็นเดือนเลยค่ะพี่น้องคะเพิ่นบ่ได้เข้าบ้านบอสโจเนี่ยบ่ได้กลับมาบ้านแพงอ่าสารคามเนี่ยเป็นเดือนเลยนะคะพี่น้องคะก็มีเวลาได้เข้าบ้านนี่ละนี่มื้อนี้มื้อวานแม้มื้อวานแล้วก็มื้อนี้ยังอยู่ที่บ้านเนาะบัดนี้ก็เลยมีโมเมนต์แห่งความอบอุ่นในครอบครัวซั้นแหล้วพี่น้องเอ้ยก่อนหน้านี้เราก็จะเห็นว่าแม่สุภาพเนาะหรือว่าคุณย่าสุภาพนี่เนาะคิดฮอดลูกชายพี่น้องเอ้ย <laughs> คิดฮอดลูกชายว่าซั้นเนาะลูกบ่โทรหาเออเป็นหยังคือบ่ถามแหน่ว่าแม่กินข้าวหรือยังกินข้าวเช้ากับหยัง <laughs> ก็คือความคิดฮอดลูกชายนะคะพี่น้องคะก็มีอ่าจ่มให้ลูกชายซั้นแหล้วเนาะพี่น้องเนาะก่อนหน้านี้เราก็จะเห็นว่ามีประมาณนี้ล่ะว่าซั้นนะคะ ส่วนทางบอสโจนั่นก็ได้โทรหาแม่สุภาพอยู่ดอกก่อนหน้านี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมนั่นล่ะพี่น้องเอ๋ยพ่อแม่ยกไว้เหนือหัวคือว่าเนาะบอสโจว่าแล้วก็โทรหาเพิ่นก็ยิ้มเพิ่นก็หัวแม่นบ่แม่สุภาพก็ได้เนาะเพราะว่าแม่กับลูกนะคะพี่น้องแม่กับลูกจั่งใดก็คือแม่กับลูกพ่อแม่น่ะยกไว้เหนือหัวคือเพิ่นว่านะคะแล้วก็พอพอมีเวลาเด้บัดตานี้พี่น้องเนี่ยกลับเข้าบ้านปั๊บนี่แล้วมื้อนี้พาแม่ไปกินข้าวเด้พี่น้องอาพาแม่ไปกินข้าวนอกบ้าน กินข้าวในบ้านเนี่ยเห็นกันซุมื้อยังบ่คือว่าลูกพาไปกินข้าวนอกบ้านว่าซั้นนะ <laughs> ความรู้สึกมันสิต่างกันอยู่ดอกพี่น้องคะแต่ว่าจริงๆแล้วเอ้าถ้าผู้ใดพอเฮ็ดได้อาหรือว่ามีกำลังพอที่จะพาเพิ่นไปได้ก็เฮ็ดซะเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยเห็นบ่บอสโจเพิ่นพาไปเนี่ยแล้วมื้อนี้มีโมเมนต์ของความน่ารักนะคะบอสโจก็แซวแม่สุภาพซะแล้วหน้าคือเฮ็ดปุยลุยอยู่เนาะว่าซั้น ยิ้มซะแล้วเนาะพี่น้องเนาะเออผู้เป็นแม่ก็ยิ้มซะแล้วนะคะก็เป็นอีกหนึ่งความประทับใจพี่น้องเพิ่นก็พาแม่ไปไปกินข้าวเนาะทางสอนุชก็ตามไปอ่าก็ไปหับลูกไปหับลำเพลินลำแพนแล้วก็ตามไปที่ร้านอาหารอยู่ในขอนแก่นนะคะพี่น้องค่ะเพิ่นก็ขับรถพาแม่ไปเบิ่งติล่ะพี่น้องค่ะขนาดมือมือหยุดมือพักก็บ่ได้พักเนาะเพราะว่ามื้อวานมันกลับไปฮอดอ่าฮอดโดมบอกง่ายๆฮอดบ้านก็ต้องประชุมอ่าทีมงานต้องเบิ่งโน่นนั่นนี่นะคะคัดเลือกเฮ็ดหลายอย่างเฮ็ดเพื่อที่จะพัฒนาในองค์กรของเพิ่นในฤดูกาลหน้านั่นล่ะพี่น้องค่ะก็ซ้ำบ่ได้พักดอกพี่น้องบ่ได้พักเนี่ยสาวน้ำยืนเห็นคนมาคอมเมนต์นะนะคะอ่าสาวน้ำยืนเห็นคนมาคอมเมนต์ว่าอันวันช่วงปิดฤดูกาลอ่าว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งจังซี่ก็บ่ได้พักคือหมู่เนาะว่าซั่นจริงๆพี่น้องค่ะคำว่าปิดฤดูกาลบ่แม่นว่าหยุดให้นอนเว้นเด้ค่ะพี่น้อง <laughs> คือปิดฤดูกาลนี่ก็คือปิดเพื่อพัฒนาเพื่อปรับรูปแบบหรืออีหยังหลายๆอย่างก็คืออยู่ในช่วงที่ใส่คำว่าปิดฤดูกาลนี่แหละซ้อมโชว์ใหม่ซ้อมฮ้องเพลงแกะเพลงใหม่เตรียมหมอลำเตรียมลำเรื่องใหม่อีหยังก็คืออยู่ในหั้นคือเว้าง่ายๆก็คือหมอลำเพิ่นอ่าบ่ว่าจะเป็นทีมหมอลำทีมแดนเซอร์ทีมหยังเพิ่นก็บ่ได้หยุดเด้พี่น้องค่ะเพิ่นก็บ่ได้หยุดเพิ่นก็ทำงานอยู่ตลอดคือกันอาจจะมีบ้างว่าบางคนอาจจะได้กลับบ้านอ่าอาจจะได้กลับบ้านไปเฮ็ดโน่นนั่นนี่แต่ในที่สุดก็ต้องมาซ้อมก็ต้องผู้กลับไปเพิ่นก็บ่ได้อยู่ซื่อๆดอกพี่น้องเพิ่นก็เพิ่นก็เฮ็ดงานเนาะก็คืออีหล่าอุ๋งอิ๋งกับพ่อโจจังซี้ก็ต้องไปทัวร์อ่ามินิคอนเสิร์ตอ่ากับเอื้อยอ้ายน้องนุ่งคนอื่นๆนำทุกคนก็คือทำงานนะคะพี่น้องแต่ผู้ลางคนมาคอมเมนต์ว่าทำไมไม่ได้พักเหมือนคนอื่นจังซี้น่ะนะสาวน้ำยืนก็เลยว่าจริงๆคำว่าปิดฤดูกาลบ่แม่นพักให้นอนเว้นเด้ค่ะพี่น้องแต่ทุกคนยังทำงานอยู่ทำในหน้าที่ของตัวเองแม่นบ่ถึงแม้ว่ากลับบ้านจังซี้บางคนกลับไปบ้านก็บ่ได้อยู่ซื่อๆคือเก่านั่นล่ะพี่น้องก็เฮ็ดงานนะคะเพราะฉะนั้นกลับบ้านก็บ่ได้กลับไปดนอ่าก็ต้องกลับมาที่โดมแม่นบ่มาซ้อมมาเสร็จงานในฤดูกาลหน้านั่นคือปิดฤดูกาลแม่นบ่แต่ว่าเว้าก็เว้าบัดตานี้บอสโจเนี่ยในปิดฤดูกาลก็ไปหาค่ากับข้าวกับน้ำให้ลูกๆเด้เพิ่นว่าเนาะกับรับงานมินิคอนเสิร์ตนะคะเพราะว่าลูกอยู่โดมเนี่ยซ้อมเชียร์อ่าบ่แม่นซ้อมเชียร์ <laughs> ซ้อมเต้นอ่าซ้อมเต้นซ้อมหลายๆอย่างเนี่ยเพิ่นว่ามื้อหนึ่งตกประมาณ สามหมื่น บาทพุ่นเด้พี่น้องเห็นเพิ่นโพสต์ก่อนหน้านี้แม่นบ่สาวน้ำยืนเห็นคร่าวๆนะคะก็คือเอ้าหลายบาทคือกันนั่นล่ะพี่น้องค่ะเพราะฉะนั้นเพิ่นก็มีค่าใช้จ่ายเนาะจักค่าหยังต่อค่าหยังกับถ้ามีงานเราเป็นช่วงที่แบบ อ่ามีงานเข้ามานะคือทุกคนก็ดิ้นรนหางานแม่นบ่บัดตานี้พอมีงานเข้ามาเพิ่นก็ต้องรับนะคะพี่น้องเพราะว่าโอกาสแบบนี้มันหาบ่ได้ง่ายๆศิลปินนักร้องอ่าวงหมอลำต่างๆทุกคนใฝ่หางานทั้งนั้นพี่น้องเมื่อมีงานเข้ามาก็ต้องรับแม่นบ่คะเพราะฉะนั้นเพิ่นก็รับงานก็บ่ได้มีเวลาหยุดพักเลยจนแม่สุภาพจมหานั่นละพี่น้องคะจมหาคือนอนลูกชาย <laughs> มื้อนี้ก็ถือโอกาสเลยเนาะพาอ่าแม่สุภาพอ่าพาครอบครัวไปกินข้าวนอกบ้านนะคะก็คือย้อนหลังวันแม่ไปในโตจังซี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งภาพประทับใจหรือว่าเป็นโมเมนต์ของความอบอุ่นของครอบครัวบอสโจแห่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องก็เลยว่าเว้าสู่พี่น้องฟังก่อนอันแนวดีๆเนี่ยเว้าสู่กันฟังก่อนพี่น้องเอ้ยบ่แม่นอีหยังก็สิมีแต่ดราม่า <laughs> อันนี้อิหยังก็สิมีแต่ดราม่าแต่ว่าเป็นเป็นปกติเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเป็นปกติอีหลีเด้อันใดที่ดราม่านี่คนมักเบิ่งแหมคนมักเบิ่งแฮ่งเสริมเติมแต่งเข้าไปนี่แฮ่งยอดวิวแฮ่งหลายอันอันซอยนี่เด้อพี่น้องนี่ๆๆอันเรื่องดีๆแบบนี้ลองให้ยอดวิวหลายๆเบิ่งแหน่นะคะ <laughs> บ่แม่นท่าแต่ดราม่าจั่งสิได้ยอดวิวจั่งซี้เนาะเอ้านี่ล่ะเว้าสู่กันฟังพี่น้องพี่น้องก็จะได้เห็นแล้วล่ะนะคะเห็นเพิ่นขับรถพาแม่สุภาพไปกินข้าวพาครอบครัวไปกินข้าวถือว่าเป็นวันครอบครัวของบอสโจแห่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะแล้วมื้อแลงห้าทุ่มว่าซั่นนะคะขึ้นแสดงที่ร้านตากอากาศอำเภอนามนอ่าจังหวัดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะมื้อแลงนี่พ้อกันกับเพิ่นที่ร้านตากอากาศนะคะแล้วมื้ออื่นน่ะเพิ่นก็มีงานอีกเด้พี่น้องก็ซื้อร้านเดียวกันเลยค่ะเพียงแต่ว่าอยู่คนละจังหวัดนะคะก็คือมื้อแลงนี่อยู่อำเภอนามนกาฬสินธุ์ร้านตากอากาศนะคะยี่สิบสามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะพี่น้องเนาะส่วนมื้ออื่นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกมื้ออื่นนี่มินิคอนเสิร์ตลำเพลินออนทัวร์ที่ร้านตากอากาศนะคะอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะคะร้านตากอากาศอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครต่อเนื่องไปยี่สิบห้าเลยค่ะพี่น้องคะยี่สิบห้าอยู่ที่ร้าน เก้าสิบเก้า Vintage นะคะถนนประชาสำราญอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะมินิคอนเสิร์ตลำเพลินออนทัวร์สาวน้อยมินิคอนเสิร์ตพี่น้องอย่าลืมไปเป็นแฮงใจเอาจ่อๆก่อนคือมือแลงนะคะพี่น้อง เอาจ่อๆก่อนเด้อคือมื้อแลงนี่นะคะ ร้านตากอากาศอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์เพิ่นว่าเพิ่นขึ้นเวทีประมาณห้าทุ่มนะคะ เอาไปม่วนซื่นกันพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามคลิปวิดีโอดีๆกับสาวน้ำยืนค่ะ ฝากซอยเบิงซอยแชร์เป็นแฮงใจ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ